ทำไมเราถอดน้ำหนักออกจาก squat rack แบบนี้มันถึงไม่พลิกคว่ำกันล่ะ เพื่ออธิบายเรื่องนี้นะครับเราต้องรู้จักกับ สอง อย่างต่อไปนี้ครับ อย่างแรกเลยนะที่ต้องรู้จักก็คือ ซี จี ครับ หรือเราเรียกว่า Center of Gravity ศูนย์ถ่วงนั่นเองนะครับ จุดศูนย์ถ่วงเนี่ยเป็นจุดที่เสมือนรวมน้ำหนักของวัตถุทั้งก้อนไปลงตรงจุดนั้นนะครับ พอเรารู้ว่าตรงไหนเป็น ซี จี แน่นอนครับ เจ้าแรง เอ็ม จี หรือน้ำหนักให้เขียนพุ่งออกมาจากจุดนั้นเลย พุ่งสู่ใจกลางโลกเลย ทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าตรงไหนคือจุด ซี จี เราทดสอบง่ายๆยังไงดีนะ สมมติพี่ฟาร์มมีคานนะครับ แล้วก็ใส่น้ำหนักถ่วงไว้ซ้ายขวาแบบนี้อย่างละเท่าๆกันเลยนะครับ อุปกรณ์มา นี่ครับ เราก็เอาเชือกฟางมานะครับ หรือว่าจะเป็นเชือกอะไรก็ได้นะ เอาลองมามัดถ่วงดูนะครับ ตำแหน่งไหนก็ตามนะครับ ที่เราแขวนแล้วมันไปตรงกับตำแหน่งที่เป็น ซี จี พอดี มันจะอยู่อย่างนั้นได้ กระจิบกระจิบลองขยับตำแหน่งเชือกดูและแล้ว นี่ได้แล้วนะครับ เราสามารถทำให้คานนี้นะครับ อยู่วางตัวในแนวระดับได้ ดังนั้นตำแหน่งที่ผูกเชือกตำแหน่งนี้แหละก็คือจุด ซี จี ของคานนั่นเองนะครับ จุด ซี จี ของคานอยู่ตรงนี้ เวลาเขียน เอ็ม จี ของคานก็เขียนลงมาจากตำแหน่งนี้เลยนะครับ ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้ามวลซ้ายกับมวลขวาที่เราถ่วงไว้สองข้างนั้นไม่เท่ากัน อ่า พี่ฟาร์มลองหยิบออกสักสองอันนะครับ ถ้าเรายังคงแขวนที่จุดเดิมเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ไม่รอดใช่ไหม ไม่รอดนะฮะ ตอนนี้นะครับมวลซ้ายขวาเป็นไง ไม่เท่ากันแล้วนะครับ เรามาช่วยกันหาตำแหน่ง ซี จี ของเจ้าอุปกรณ์นี้กันใหม่นะครับ เราก็จะค่อยๆลองขยับเชือกดูนะครับ พอเราเจอตำแหน่งไหนที่มันวางตัวอยู่ในแนวระดับได้ อย่างนี้ แสดงว่าตำแหน่งนี้แหละก็คือ ซี จี ตำแหน่งใหม่ใช่ไหมนะครับงั้นเทียบกับตอนที่เราแขวนมวลเต็มสองข้างอย่างละเท่ากันนะครับ กับตอนนี้นะครับที่มวลฝั่งนี้มากกว่ามวลฝั่งนี้น้อยกว่า จะเห็นนะครับว่าจุด ซี จี นั้นมีการขยับจากเดิมอยู่ตรงกลางใช่ไหมขยับไปทางฝั่งที่มวลมากกว่านะครับ ดังนั้นเราจะได้หลักตัวนี้เอาไว้ใช้นะครับว่าถ้าคานเนี่ยนะครับเป็นคานที่เหมือนไม่สม่ำเสมอแล้วเนาะ ซี จี เนี่ยมันจะกระเถิบเข้าไปใกล้ฝั่งที่มีมวลมากกว่านะครับ ซี จี จะขยับเข้าไปใกล้ฝั่งที่มีมวลมากกว่า อย่างที่สองนะครับเรามาดูกันว่าวัตถุเนี่ยมันจะล้มมันจะพลิกคว่ำไปอีกด้านนึงเนี่ยเมื่อไหร่นะครับพี่ฟาร์มมีกล่องอันนึงนะครับก็เป็นกล่องที่เป็นรูปทรงที่มันสมมาตรนะครับถ้าถามว่าตรงไหนคือจุด ซี จี น้องๆก็น่าจะหากันได้ไม่ยากเนาะก็คือตรงกลางของกล่องนี้เลยนะครับเราลากเส้นทแยงมุมมาอย่างนี้ก็ได้เจอตรงกลางปุ๊บคือจุด ซี จี พอเจอ ซี จี ที่ไหน เอ็ม จี ก็ลงตรงนั้นใช่ไหมครับกล่องใบนี้นะครับวางอยู่นิ่งๆเลยนะครับน้องๆทราบว่าตำแหน่งนี้คือ ซี จี ใช่ไหมอ่าดังนั้นนะครับแนว เอ็ม จี แนวแรง เอ็ม จี เราก็จะวาดมาแบบนี้ถูกปะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราเนี่ยทำการพลิกกล่องเราอยากรู้ว่าเมื่อไหร่มันจะล้มใช่ไหมเมื่อไหร่มันจะไม่ล้มใช่ไหมนะฮะถ้าหากว่าเราเอียงมันไปนิดเดียวลักษณะแบบนี้เอียงไปนิดเดียวนะครับสิ่งที่เราเห็นเลยก็คือแนวแรง เอ็ม จี นะครับยังคงชี้ลงตลอดเวลาเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าลักษณะการชี้ของ เอ็ม จี ที่อยู่ตรงนี้แล้วมีตำแหน่งตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้เป็นจุดหมุนนะครับ มันจะสร้างนะครับเจ้าแรง เอ็ม จี เนี่ยมันจะสร้างโมเมนต์ที่พาให้วัตถุนะครับสามารถพลิกกลับมาตั้งอยู่บนฐานเดิมได้นะครับเจ้าโมเมนต์เนี่ยมันพาหมุนมาทางนี้เราจะเรียกว่าโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกานะครับตราบใดที่แนวแรง เอ็ม จี นะครับยังคงชี้อยู่ภายในขอบเขตของฐานวัตถุอยู่เนี่ยมันจะสร้างเป็นโมเมนต์ตามเข็มพาให้หมุนกลับมาตั้งอย่างนี้ได้ตลอดเลยนะครับที่ถ้าหากว่าเราเนี่ยพลิกกล่องพลิกกล่องพลิกกล่องไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งแนวแรง เอ็ม จี ของเราเนี่ยครับมันอยู่ล้นออกจากฐานน้องเห็นฐานอยู่ตรงนี้เนาะแต่ เอ็ม จี เนี่ยมันออกนอกฐานไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโมเมนต์ที่มันสร้างขึ้นครับมันจะกลายเป็นโมเมนต์ที่พาพลิกไปอีกด้านหนึ่งพอพี่ฟาร์มปล่อยมือณจังหวะนี้เลยเนี่ยแน่นอนมันคว่ำเพราะว่าโมเมนต์ที่มันสร้างนะครับมันเป็นโมเมนต์ชนิดทวนเข็มนาฬิกามันจะพาให้วัตถุนี้คว่ำพลิกไปอีกด้านหนึ่ง ดังนั้นเราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยครับทำนายได้ง่ายๆเลยครับว่าการพลิกของเรานั้นเนี่ยวัตถุนั้นจะคว่ำหรือไม่คว่ำดูจากแนวแรง เอ็ม จี นั่นเองเมื่อไหร่ก็ตามที่แนว เอ็ม จี นั้นไม่ออกนอกฐานเป็นไงอ่ามันก็จะกลับสู่สมดุลเดิมได้ใช่ไหมก็คือกลับมาไว้บนฐานเดิมนั่นเองนะครับเมื่อกี้เราไปทวนเนื้อหากันมาแล้วนะครับว่าวัตถุจะล้มเมื่อแนวของแรง เอ็ม จี เนี่ยมันออกนอกฐานเจ้า squat rack นะครับถูกออกแบบให้ฐานเนี่ยกว้างมากเลยนะแล้วก็มีคานถูกไหมพอเราใส่น้ำหนักเข้าไปครับอ่าตอนนี้เราใส่น้ำหนักเท่ากันทั้งสองข้างนะครับแนว เอ็ม จี อยู่ตรงไหนครับเราต้องหาตำแหน่งที่เป็นจุด ซี จี ก่อนจริงไหมแน่นอนครับว่า ซี จี ก็จะอยู่ตรงกลางครับผมตรงตำแหน่งกลางนี้ก็จะมีแรง เอ็ม จี ลงมาจะเห็นว่านะครับแนว เอ็ม จี เนี่ยนะครับไม่ออกนอกฐานเลย วางไว้แบบนี้อยู่ได้เป็นปีๆเลยครับไม่มีการล้มไปไหนแน่นอนนะครับแต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราถอดน้ำหนัก ตอนนี้เนี่ยน้ำหนักถูกถอดออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆกลายเป็นว่ามวลนี่มันมีกองอยู่ฝั่งเดียวตำแหน่ง ซี จี นั้นจะขยับไปใกล้กับตำแหน่งที่มีมวลมากกว่าจำได้ไหมเมื่อกี้เราไปทวนเนื้อหากันมานะครับจากเดิมตำแหน่ง ซี จี ที่อยู่ตำแหน่งนี้มันก็จะกระดึบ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 ไปนะครับแล้วทำให้ ซี จี นั้นนะครับกระเถิบไปทางใกล้กับที่มีมวลมากกว่าแต่อย่างไรก็ตามครับไม่ว่ามันจะขยับไปยังไงก็ตามครับแนวของแรง เอ็ม จี หรือตำแหน่งของจุด ซี จี เนี้ยก็ยังไม่ออกนอกฐานอยู่ดีถูกไหมครับทำให้เจ้าคานเนี่ยนะครับไม่พลิกไม่คว่ำไปไหนเลยดังนั้นน้องๆก็จะสามารถที่จะถอดน้ำหนักนะครับเวลาที่เราไปใช้ squat rack เนี่ยถอดน้ำหนักได้สบายใจไม่ต้องกลัวเลยครับว่ามันจะพลิกคว่ำเห็นแล้วนะว่าฟิสิกส์เนี่ยมันอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลยมีแต่เรื่องสนุกๆที่ต้องการคำอธิบายทั้งนั้นนะครับมาสนุกกับการเรียนฟิสิกส์ไปด้วยกันแล้วเจอกันที่ PhysicsFarm ครับผม